สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพังออมสินนะครับ ครับกับวันนี้นะครับ ผม บรรยากาศนะครับผมดีมากๆเลยนะครับ ผม ผมอยากตื่นเลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับมีฝนปล่อยๆมานำนะครับ อันนี้ก็คงจะเศร้านะครับ ผมบรรยากาศดูดูบรรยากาศนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ผม เพราะว่าพายุเข้าอีกแล้วครับ ผมภาคอีสานเรานะครับ เอ่อวันนี้นะครับ ผมวันนี้นะครับมี พี เอฟ ซี นะครับ ผมส่งลังพัสดุมาให้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ผม ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ เป็นอะไรเนาะข้างในหนักๆนะครับ เดี๋ยวจะลองทานดู อุ๊ยหนักเสียวครับผม น่าจะเป็นของกินนะครับ น่าจะเป็นของกิน ของน้องช้างนะครับ ผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยได้ไหมครับ มาดูกันเลยครับ แข็งแข็งแข็ง มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆ โอ้โอ้มันเป็นอะไรครับ มันเป็นอะไรครับเขาเรียกว่าอะไรครับ ข่านะครับ ผมข่าเหลืองนะครับ ผม ก็โอ้สงสัย พี เอฟ ซี จะส่งมาให้ เออ ให้เราไปปลูกที่สวน เอฟ ซี ปันสุขแน่ๆเลยครับ ผม เพราะว่าควานไก่บอกว่ายังขาดข่าเหลืองนะครับโอ้ พี เอฟ ซี นี่ใจดีจริงๆเลยนะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นมะพร้าว แล้วก็ข่านะครับ โดย ก็ตอนนี้ก็ขอแจ้งก่อนนะครับ ผม ขอแจ้ง พี เอฟ ซี ก่อนนะว่า ตอนนี้นะครับสวน เอฟ ซี ของเรา น้ำใกล้จะท่วมแล้วนะครับ ผม น้ำใกล้จะท่วมแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมูลของเราขึ้นนะครับน้ำมูลขึ้นอย่างมากเลยครับ ผม ผมก็ได้ไปติดตามดูอาการเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ ผม ปรากฏว่าน้ำก็ขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ยังไม่ลงนะครับ ผม ผมว่าไม่น่ารอดนะครับสวน เอฟ ซี เรา <laughs> ผมว่าน่าจะท่วมแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะปลูกชำไว้ ที่บริเวณบ้านนี่แหละครับ เราให้น้ำลงก่อนเราถึงจะเอาไปลง ที่สวนนะครับ ผมเพราะว่า วันนี้ผมว่าจะไป <laughs> ผมว่าจะไปไปย้ายต้นมะพร้าวกับต้นกล้วย ที่เราปลูกไว้ ออกมานะครับ ผมเพราะว่าน้ำจะท่วมแล้วนะครับ ผมก็เหนื่อยใจจริงๆครับผม กำลัง ไอ้หญ้าก็กำลังสวยต้นกล้วยก็กำลังสวย แบบ เออ โอ้ย เสียดายนะครับผม น้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จะพาไปดู ปริมาณน้ำนะครับว่า ถึงไหนแล้วครับ ว่าสวนสวน เอฟ ซี ปันสุขก็ท่วมหรือยังเนี่ยผมจะพาไปดูนะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เยอะแยะนะครับโอ้โหพี่ เอฟ ซี ส่งให้เยอะแยะเลยนะครับผม หลายหัวมากๆนะครับเยอะ ว่าน่าจะปลูกได้อ้อมสระนะครับ ปลูกอ้อมสระ ครับผมเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับ ไปดู สถานการณ์น้ำครับตอนนี้ ครับผมไปกันเลย ครับผมนี่เป็นบรรยากาศนะครับ เออบรรยากาศก่อนจะถึงสวน เอฟ ซี ปันสุขเรานะครับผมดูนะครับ เอเล่ <laughs> แล้วขึ้นมาจริงๆนะครับผมนี่สี่วันนะครับผม เดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดูครับว่ามันลึกไหม ว่ามันลึกไหมครับมันลึกนะครับตรงนี้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถอดรองเท้าสิ นะคะเดี๋ยวเราจะไป ดูสวน เอฟ ซี ปันสุขกันนะคะ ตอนนี้ก็ต้อง <laughs> ฝ่าน้ำ ว้าย มีล้อด้วย พี่ควานไก่ตัวสูงหน่อยนะคะก็จะยัง แบบน้ำไม่ยังไม่สูงเท่าไหร่ แต่ควานเนตตัวเล็กนะคะ <laughs> ถึงตูดเลย นี่นะคะเป็นถนนที่เราขี่รถนะคะที่จะไปสวน เอฟ ซี ปันสุขนะคะ ถนนก็พังแล้วนะคะ น้ำค่ะ น้ำก็กำลังจะท่วมข้าวนะคะ ท่วมข้าวของชาวบ้านนะคะ ข้าวเหมือนข้าวเนี่ยค่ะตรงนู้นจะเห็นสีเหลืองๆนะคะ เนี่ยตอนนั้นข้าวกำลัง จะสุกนะคะแต่น้ำก็มาท่วมแล้วนะคะ สงสารชาวบ้านนะคะ ไกด์เดินตรงถนนนี่ กลัวมันตกล่อง ได้ยังอ่ะ เอี้ยนนะ
นี่ก็ปักรถ
<laughs> ปรากฏขึ้นได้น้อยแท้
โอ้ใส่เบียดสิบคันลองเลย
นะ
เออ
ตกใจได้หลายกว่านั้น
เนี่ยโมโหเลยดิ
ตีมันกำลังมาอันบ่ ชาวบ้านก็นะคะช่วงน้ำท่วมก็หาปลาหาอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือ ขึ้นบ่ขึ้นอีกบ่ ขึ้นบ่แห้งหรือว่าจะมันลดลงบ่ เริ่มบกบ่
เออมันอยู่แล้วข้าวเหนียว
นี่นะคะคุณลุงข้างบ้านนะคะหาปลาได้หลายบ่ลุง
แค่นี้ละได้แล้ว
นี่ <laughs> โอ้ พี่ควานไก่ก็ พี่ควานไก่ตัวสูงนะคะแต่ควานแน่นี่ถึงตูด <laughs> เฮ้ยรอด้วย นี่นะคะมาถึงสวน เอฟ ซี ปันสุขของเราแล้วนะคะ ดีที่เสาไม่ล้มเนาะ คุณลุงบอกว่าเมื่อกี้เหมือนแบบ เหมือนแบบน้ำมันอยู่ตัวแล้วหรือเปล่าแบบขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรา พี่กรณ์ไก่เรารอให้แบบ ให้แบบมันท่วมจริงๆก่อนไหมให้แบบประมาณว่าให้มันถึงต้นมะพร้าวก่อนค่อยเอาไปดีไหม เราจะรอดูสถานการณ์ก่อนไหม
หญ้ากำลังสวยเลยครับผม หญ้ากำลังสวยเลยครับผมโอ้โห
นี่นะคะหญ้ากำลังสวยเลยนะคะต้นมะพร้าวน่าจะติดแล้วหรือเปล่า
ติดแล้วมันแห้งหายแล้ว
ดูต้นกล้วยเรา รอก่อนไหม
นี่นี่เช็คเอวเลยนี่ลงไป
นี่นะคะตรงนี้นะ
ไปดีกว่า
ฮะ
เปียกเปียก
ไปดูก่อน
เช็คเอวเลยนี่
นี่ตรงนี้นะคะก่อนขึ้นสวนของเรานะคะลึกนะคะ
เดี๋ยวจะไปนำนะ
เขาไม่ไป <laughs> ตอนนี้ก็ถึงตูนแล้วนี่ นี่นะคะเป็นข้าวของชาวบ้านนะคะนี่ ถ้ามาอีกท่วมเลยนะคะ ก็มีส่วนนู้นด้วย พี่ขวัญไก่ไปเลย เฮ้ย ไปเอาโทรศัพท์ไปด้วย เดินไปดีๆ
วัดลง ครับผมตอนนี้ก็ เราจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ <laughs> ตอนนี้ น้ำในล้อมรอบ น้ำในล้อมรอบสวนแล้วนะครับผม <laughs> เหลืออีกประมาณ หนึ่งศอกนะครับอีกประมาณหนึ่งศอกนะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งศอกก็จะท่วมนะครับผม เราทำใจไว้หลายวันแล้วนะครับ
เสียดายหญ้าหญ้าหวานเสียดายหญ้าหวาน
โอ้โห นี่หญ้าหวานครับนี่หญ้าหวาน เสียดายมากๆนะครับผม นี่ ยานีเปีย
หญ้ากำลังเกิด
ยานีเปียก็กำลังขึ้นสวยนะครับผม
ต้นกล้วยดูต้นกล้วยกำลังแบบ ว่าดูกับต้นกล้วยกำลังแตกหน่อ
ต้นกล้วยก็กำลังสวยเลยครับผมพี่น้องโอ้เห็นจังไดเนาะ ตายแท้ๆเลย นี่
แต่ลุงไทยว่ามันหลุดลงวะ ลองมันก่อนนะ ดูดีๆ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
<coughs> ดินพัง นี่นะครับ
มันจะไปอยู่ใกล้
ดูบรรยากาศน้ำสระนะครับโอ้โห
มันพัง แต่น้ำสีสวยเนาะ
เกือบเต็มแล้วนะครับพี่น้องครับผม
น้ำสีสวยมากเลยสีแบบ
เกือบเต็มเลยนะครับเพราะว่า น้ำมันดันมาใต้ดินด้วยนะครับผมนี่ <coughs> ดูมันเซาะพังนะครับ เซาะเซาะเซาะฝั่งนะพังพังเนาะ
โอ้ยเนาะเสียดายเด้
ดูนะครับ ทั้งตะไคร้ทั้งหญ้าหวานกำลังสวยนะครับ ทั้งต้น กล้วยนะครับผมโอ้โห
นี่ก็กลัวนี่มึงกำลังนอนอีกเหมือนเลย
ยังนอน
สู้นอนนะคะนี่
ยังนอนอะไรอีกเลย
โอ้ยนึกว่าจะตาย โอ้ยเนาะเสียดายเลย
นี่ กำลังสวยเลยครับกล้วยต้นกล้วยกล้วยหอมยังดี
เดี๋ยวรออีกมันจะหมื่นสองหมื่นกันอ้วนหามันลดลง มันลดลงกับ
ก็ชาวบ้านก็ว่าน้ำมันเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับผม แต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยวรออีกสักวันก่อนวันสองวันก่อน
อู้ตอนนี้ใหญ่แล้ว กล้วยหอม สามแสบจะได้กินมาเนาะไม่ใช่ถั่วเมดก่อนมาเนาะ
อุ้ยบ่งตัวนี้
ก็ดูหญ้านะครับ
บ่งจะกินไหมวะ
นี่ดูหญ้านะครับ ทางนี้จะสูงนะครับทางนี้จะสูง เออบริเวณทางนี้จะสูงกว่าทางนั้นนะครับ
โอ้ใช้ได้ยาแห้งเลยล่ะ ยาไม่ตรง
ตามจริงว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ คิดไปคิดมาก็จะใส่เพื่ออะไร <laughs> เพราะว่าน้ำน้ำในล้อมรอบแล้ว
น้ำมาแป๊บเดียว
อันนี้ประมาณ สามสี่ วันนะครับน้ำนี่โอ้โห เยลี่เลยนะครับผม ขี้ไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องรวมๆมัน
ดูดูดู ตะไคร้ไม่ใช่จะ
ตะไคร้ก็สวยครับกำลังสวย เราสิเอาขาเหลืองมาลงเอง พอดีพี่ เอฟ ซี ก็ส่งขาเหลืองมาให้นะครับ แล้วเราก็ยังตอนนี้ก็ยังชะลอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าน้ำมัน ขึ้นสูงมากนะครับผม
ต้องขอบ
ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์กล้วยหอมพันธุ์มะพร้าว ก็ล่าสุดก็เป็นขาเหลืองนะครับผมนะ ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม ส่วนขาเหลืองผมว่าเราจะช้ำ แล้วว่าเราจะช้ำไว้ก่อนนะครับขาเหลือง น้ำมันเสาะมากนี่วะมันมันพัง
น้ำมันโซมาเลย
มึง
น้ำมันโซมาจากทางใต้เลย
อืม บอกทำมันเต็มแล้วก็แล้วดอก ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ พ่อควานไก่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปกับบรรยากาศน้ำท่วม